อ่าเดี๋ยวนี้มาดูนี่ครับ สมาร์ทเกจครับ สมาร์ทเกจของทางร้านครับ บอกค่าต่างๆครับ ที พี เอส ค่าความร้อน ที พี เอส ก็คือเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ องศาไฟ อันนี้องศาฉีดนะครับ ว่าตอนนี้ฉีดกี่มิลลิเซกครับ ค่าแบตเตอรี่ อาร์ พี เอ็ม วัดรอบนะครับ เอ เอฟ อาร์ ทีมอันนี้ค่าชดเชยนะครับ อันนี้ค่า duty หัวฉีดครับ อ่า อันนี้ลดโหมดหนึ่งนะครับ ไม่มีการติดโหมด อันนี้รถ remap ล็อกโหมดแล้วนะครับ ค่าชดเชยระยะยาว ค่าชดเชยระยะสั้นนะครับ จะไม่ขยับนะครับ นี่ เอ เอฟ ครับ อันนี้หัวฉีดวัดรอบ อันนี้เปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ เป็นโวลต์ แบต ความร้อน ไฟ พี เอส วัดรอบนะครับ เอ เอฟ อาร์ ครับ แบต ความร้อน อันนี้ล็อก เวลารอบเครื่องเท่าไหร่ก็จะล็อกให้นะครับ อันนี้ลบโค้ดเช็คโค้ดนะครับ อันนี้กล่องคันนี้อัดมาแล้วนะครับ remap มาแล้วยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ กดอันนี้ครับ ไอ ดี กล่องนะครับ ไอ ดี กล่อง กดปุ่มค้างไว้เพื่อลบจำนวนแฟลชเขานะครับ อ่า กดปุ่มค้างไว้นะครับ ปิดและเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ทำตามเขาเลยนะครับ ลบจำนวนแฟลชเขาได้นะครับ ล้างแฟลชเขาแล้วนะครับ สำเร็จปิดและเปิดสวิตช์กุญแจอีกทีนะครับ อ่า ลบแล้วนะครับ ลบจำนวนแฟลชเขาไปแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ สมาร์ทเกจครับ ลบจำนวนแฟลชเขาได้ เช็คโค้ด ลบโค้ด ค่าต่างๆได้นะครับ